อุ้ยตกใจหมด ยูแปงไปจะเอกตรงรูปลายทางได้เปล่าหืม หืม นี่มาตรงนี้มาตรงนี้นี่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 มาจะเอกตรงนี้สิ เร็ว มาโผล่ตรงนี้สิ เออเนี่ยมาโผล่ออกรูนี้ เร็วมาหานะครับ โผล่ออกรูนี้ เก่งมากโอ้ยไหนมารูนี้ดิรูนี้ดิ เฮ้ยดูปลายทางสิ ไหน นี่มาตรงนี้เร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วครับ เก่งมากโอ้โห เรามันฟังรู้เรื่องอะไรใช่ไหม ฟังรู้เรื่องแต่พูดไม่ได้ใช่ไหมฮะ แอบอยู่ตรงไหน อืม <laughs> อะไรอืมพยักหน้าทำไม จะให้เล่นด้วยเหรอเดี๋ยวเขา